สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟ fastcityboxing กับลุงคอมนะครับผม ลุงก็ได้ทำ map เสร็จแล้วนะครับ ไม่ไม่ใช่ map สิโซนนะครับ เป็นโซน PVP นะครับผม จะมีปืนกลกับ snipe ให้มาไล่ยิงกันแก้เซ็งนะครับ boxing อาจจะเบื่อเบื่อกันก็มาไล่ยิงกันแก้เซ็งนะครับ สไตล์แบบเมืองนอกแล้วที่เขาเล่นกันนะครับ ใครอยากเล่นก็มาได้ครับผม Fast City โหไล่ยิงกันเต็มแบบเลยครับ วิ่งไปไหนก็ได้ครับตาม map ตรงเนี้ย ถ้าออกถ้าออกวงปุ๊บอาวุธจะหายนะครับ หรือ warp ไปปุ๊บก็อาวุธก็จะหายเลยสำหรับใครที่อยากเล่นก็อยู่ในเมนู warp นะครับ เอฟ เก้า แล้วก็กดที่โซน training นะครับผมแล้วก็อันข้างล่างสุดนะครับ Battle Zone นะครับใหม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเป็น PVP นะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ให้วิ่งมาเบิกปืน
เฮ้ยลุงคอมมาแล้วอ่ะ
เบิกปืนกับ เอ็น พี ซี ครับ จะได้ปืนกลกับ snipe อย่างละกระบอก แล้วก็ไล่นัวกันได้เลยครับ วันนี้เปิดวันแรกนะครับ มา test bug test อะไรก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่มี bug เหลือเหลือจะปรับ damage ปืนนะให้มันเบาลงจะได้ยิงกันนานๆหน่อยครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็ยินดีต้อนรับสู่ Fast City นะครับผมมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะมาจูนรถมาเหินรถ
เอื้อโดนลุงคอมฆ่า
ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ ครับตอนนี้ลุงคอมก็ได้ปรับ damage ลงแล้วนะครับผมเป็นปืนปืนกลจะนัดละสามนะครับ snipe ก็จะเป็นนัดละหนึ่งเอ้ยนัดละแปดสิบนะครับ ที่ปรับ damage ลงก็เพราะว่ามันจะได้ฝึกยิงกันด้วยครับผมแล้วก็ได้ยิงเล่นคลายเครียดนะครับ มันจะได้ไม่ตายเร็วเกินไปนะ แต่ snipe ใครอยากเป็นเสือซุ่ม snipe นัดเดียวตายก็ไปแอบบนเขาครับ ก็ประมาณนี้ครับสนุกสนานกันไปนะครับ เล่นแก้เครียดนะครับผมอย่าเล่นให้เครียดนะ โอ้ยนวลๆไปเลยครับ มาเล่นกับเพื่อนเบื่อเบื่อต่อยเบื่อเบื่อใช้อาวุธก็มาเล่นยิงปืนกันได้ครับ ใครมีเป้าก็จะโกงหน่อยนะครับ ไม่มีเป้านะ มาฝึกสนุกสนานกันไปครับ ถ้ายิงโดนมันก็ตายนะเนี่ยลุงยิงไม่โดนเอง ใครมีเป้าก็จะโกงมากอะอ่ะตาย ครับผมสุดท้ายท้ายสุดก็ฝากประเทศไปด้วยนะครับ เข้ามาเล่นกันนะครับ เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ Fast City นะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ฝากเข้าดิสใหม่กันด้วยนะครับผมดิสเก่าโดนถล่มไปแล้วหายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเองคิกซี่
ใช่เหรอคะ เพราะว่าเราเราตาย
<laughs>
วิสนุกนะแต่ว่าถ้ามีธงอ่ะถ้ามีแบบว่าชิงธงมันก็ดีไง
เนี่ยครับสาเหตุที่ปืนไม่ไม่ได้แรงมากก็เพราะว่าแบบเวลากระสุนหมดจะได้วิ่งมาเติมกันได้หรือไม่เวลาเราโดนโถมยิงอยู่ก็ มันไม่มันมันจะน่าเบื่อครับจากสนุกมันจะกลายเป็นว่าน่าเบื่อนะ เวลาเรากระสุนหมดเนี่ยเห็นไหมโดนยิงแม็กนึงก็เกือบตายนะเวลาเรากระสุนหมด เราจะวิ่งไปไปเอากระสุนอะไรเงี้ยเราโดนเขาโถมยิงเนี่ยแบบเราไม่รู้จักใครโดนเขาไล่ยิงแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายจากที่ว่าจะสนุกกลายเป็นแบบน่าเบื่อ ครับผมก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับไปแล้วไม่พูดมากแล้ววันนี้ เจอกันในเซิร์ฟนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วพบกันนะครับ
ผมเหมือนทหารปะลุงผมเหมือนทหารปะ
เหมือนเหมือนเหมือน ตอนนี้ก็อยู่ในโซน พี วี พี นะฮะ ตอนนี้ แคนแดงมันมันเอามากอ่ะมันเอามากตอนนี้ลุงอยู่คนเดียวอ่ะรับสมัครคนช่วยด่วนเลยเอามันไม่ไหวจริงๆมันไล่สอยมันทีละตัวนี่ว่ะ หนึ่ง <laughs> มันอยู่กันเยอะอยู่กันเยอะตอนนี้มันโถมแล้ว มันโถมแล้วทุกคน ตายสองเออ มันเยอะเกิน เนี่ยสาเหตุสาเหตุที่ปืนไม่แรงเกินไปอันนี้สนายนะนี่แหละก็นี่แหละสมมุติถ้าคุณมาคนเดียวอ่ะ คุณโดนโถมแบบเนี้ยนั่นแหละครับสถานการณ์นี้มันจะช่วยคุณได้ครับ <laughs> รีบมาช่วยลุงด่วนเลยทุกคน
ไปไหนเล่า ไปไหนเล่า
ต้องตามตามคนมาช่วยให้จังหวะนี้
ไปไหนเล่า
ศึกศึก
เฮ้ยโหเล่นมีอีกแล้วโอ้โหเล่นมีอีกแล้ว
เล่นปืนได้ไหมครับเล่นปืนไหมเล่นปืนไหม
ทีมขาวสีน้ำเงินฮะทีม ทีมขาวกับสีน้ำเงินฮะ
ทั้งวันแล้วเนี่ย
ทีมขาวกับสีน้ำเงิน
เออสวัสดีครับ
ตาย
ตอนนี้น้ำเงินโดนโถมหนัก เฮ้ยสีขาวโดนโถมอ่ะเพราะคนน้อยนะคนน้อยคนน้อยกว่า
ตาย
ไอ้ยังไม่ได้เดินเลย มันนะ
เอาดิเฮียนะ ไอ้ไม่ได้ไม่ได้
สีขาวน่าจะมีคนมาเติมหน่อยนะสีขาวคนน้อย
ตาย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  ตาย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 
โคตรมันครับทุกคน ช่วยกันช่วยกัน
ไอ้เอ้ยลุงคอมตายลุงคอมตายเฮ้ยกูจะตายกูตาย
ช่วยกันช่วยกันใส่สีขาวใส่สีขาวเร็วเอาเอากับสีน้ำเงินเอากับสีน้ำเงิน
บอกเลยกูตัวแข่งสุดแล้วตอนเนี้ย
เออตายแก้ว ครับผมใครอยากสนุกแบบนี้เจอกันที่ Fast City ครับผม อยู่ใน เอฟ เก้า นะครับผมแล้วก็โซน Training และอันล่างสุดเลยนะครับ เป็นโซนใหม่ที่ลุงเพิ่มมาให้ทุกคนได้เล่นกันมันๆ <laughs> โอ้ยไม่ได้เดินเลย ใจเย็น สนุกสนานกันไปครับผมเล่นกันชิวๆอย่าไปซีเรียส เนี่ยสาเหตุที่ปืนไม่แรงมากก็เพราะแบบนี้แหละครับ